สวัสดีครับ มาพบกับโฟ KR Smart Car ครับผม วันนี้ครับ ผมมีเป็นกระบะแคปตัวเตี้ย ก็มาในเป็นแบรนด์หลักยอดนิยมนั่นเองนะครับผมคันนี้ก็จะได้เป็น 1.9 เกรด Z นะครับ ปี 2020 ก็ถือได้ว่าเป็นตัวท็อปในรุ่นของแคปตัวเตี้ยนะครับผม คันนี้ได้เป็นรถปี 2020 นะครับ เลขไมล์แค่ประมาณ 60,000กว่าโล แล้วก็ราคาแค่ 400,000 กว่าบาทนะครับ ก็รุ่นนี้คันนี้ก็คือได้เป็นหน้าเขี้ยวสั้นแท้ตรงรุ่นหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ระบบไฟนะครับผมก็จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟ daylight ส่วนไฟเลี้ยวและตัดหมอกนี่ครับอยู่คู่กันด้านล่างอ่ะก็เดี๋ยวผมเปิดเครื่องยนต์ให้ดูกันก่อนเลยนะครับ เพราะว่าไหนๆก็อยู่ข้างหน้ากันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรถจากทะเบียนกรุงเทพนั่นเองนะครับผม ตัวรถก็คือจะได้เป็นสีดำนะส่วนเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยจะได้เป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะครับ เครื่องยนต์เดิมครับ เรามีรับประกันหลังการขายให้คันนี้ไม่มีอุด EGR ไม่มี remap นะครับท่อเดิมทุกอย่างเดิมทั้งหมดเลย ในส่วนของทางด้านโครงสร้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่แกะไม่ถอดนี่น็อตแก้มนี่ครับ รวมมาถึงแผ่นเพจเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ก็รับประกันโครงสร้างด้านหน้าครับว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำด้านหน้ามาอย่างแน่นอนนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงลงมาก่อน อ่ะเดี๋ยวมากันที่ฝั่งทางด้านคนขับกันบ้างนะครับสีตัวรถนี่คือได้เดิมเลยนะครับผม ก็ชิ้นแก้มชิ้นกันชนสนิทนะครับล้อแม็กสำหรับตัว Z นะครับ ก็จะได้เป็นออกสีเทาๆนะครับผมแล้วก็แบบกึ่งหน้าเงาแบบนี้ ส่วนยางเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะ เป็นยางปี5 4เส้นนะครับ ก็จะได้เป็นล้อแม็กขอบ 16 จากโรงงานมาเลยนะครับ นี่โลโก้โครเมียมอยู่ครบครับผมด้านข้างนี่ครับ ไฟเลี้ยวมุมกระจกมีให้ แล้วก็พอเป็นตัว Z นะครับ กระจกมองข้างเนี่ยก็จะปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นตัว LDA ก็ปรับเลนอย่างเดียวแต่ว่าพับเนี่ยยังเป็นพับมืออยู่นั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องเดี๋ยวเปิดประตูขึ้นด้านนู้นได้เลยนะครับผม อ่ะมาครับ ขออนุญาตเดี๋ยวอันนี้หลบก่อนนิดหนึ่ง ก็เดี๋ยวครับมาดูเลขไมล์ก่อนเลย พอดีเดี๋ยวถ้าประตูเปิดแล้วเดี๋ยวรถมันจะ ไม่ใช่ครับพูดผิด เดี๋ยวเลขไมล์มันจะดับอ่ะเลขไมล์ 67,900 โลนะครับนี่ อันนี้ยังไม่ได้สตาร์ทนะอาจจะมีไฟอะไรขึ้นเยอะไปหน่อย นี่ครับ เครื่องสตาร์ท ติดชึมติดชึม นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไล่กันที่คอนโซลก่อนเลย คอนโซลนี่คือเลี่ยมๆเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดใดๆมาเลยนะ แล้วก็เนี่ย จะเป็นงานบุหนังสำหรับเกรด Z นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงเนี้ยจะเป็นแบบสีเทาเข้มๆตัดกับเทาอ่อนๆนะครับ ได้เป็นจอเครื่องเล่นแบบ touch screen มีกล้องถอยมาพร้อมแบบนี้นะครับ เส้นกะระยะชัดเจน ส่วนทางด้านของเรื่องระบบแอร์เนี่ย วงแอร์นะครับ ก็จะมีแบบออกสีเทาๆนะครับ เป็นเงินๆหน่อย เพิ่มเติมเข้ามานะ แล้วก็มีแบบระบบช่วยเวลาแบบลงเขาอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็คือพวก cruise control อะไรก็มีเรียบร้อยนะ แล้วก็หัวเกียร์นี่ จะเป็นหัวเกียร์หนังนะครับ แล้วก็มี detail ต่างๆ มาให้เรียบร้อย ส่วนทางด้านของ พวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นวงหนังแท้โรงงานนะครับ มีระบบ multifunction หนึ่งข้าง แล้วก็จะเป็นระบบควบคุมความเร็วอีกหนึ่งข้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดับรถเลยละกัน ส่วนทางด้านของเบาะนะครับคุณลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ ที่ผมดูให้นี่คือสวยทุกจุดเลยนะ สวยมากๆเลย แล้วก็ที่นั่งด้านหลังนะครับ เนี่ยก็จะเป็นงานหนังหมดเลยนะครับพนักพิงก็จะเป็นงานหนังนะครับ ในชิ้นงานเดียวกัน โอเค อ่ะเดี๋ยววนไปดูทางด้านลูกกระบะ ด้านหลังกันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยค่อยวนมาดูแผงประตูด้านนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ราคา400,000นิดๆ เป็นรถเจ้าของเดียวจากป้ายแดงนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงมาเลย ด้านท้ายก็แม็กไลเนอร์มีให้แล้วเรียบร้อยนะ ไฟท้ายจะเป็น LED นะครับ โคมข้างในมันจะเป็นแบบสีบอลบอลเงินเงินใสๆหน่อยนะครับ ถ้าเป็นหน้าเขี้ยวสั้นปี 22 เนี่ย ไฟท้ายมันจะเป็น LED แบบรมดำข้างในนะครับ นี่กล้องถอยเรียบร้อยครับกันชนท้ายเดิมจากศูนย์ติดตั้งมาแล้วนี่ครับโลโก้ตัว Z ชัดเจนนะครับ เพราะว่าเรื่องของออปชันระหว่างตัว LDA กับตัว Z ก็มีข้อแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะ อ่ะมาต่อที่ด้านข้างนี้อีกสักน้อยหนึ่งนะครับ สีสันบางๆเลยนะครับ เรื่องของช่วงล่าง ก็มีการแบบเช็คให้แล้วเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็พ่นกันสนิมแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนเรื่องของของเหลวนะครับน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายก็เช็คระยะเรียบร้อยนะครับ อ่ะแล้วก็แผงประตูด้านนี้ครับคุณลูกค้านี่เลย ก็จะมีแบบเป็นงานหุ้มหนังนะครับ แล้วก็ชุดกระจกเนี่ย ขึ้นลงไฟฟ้านะ แล้วก็กระจกมองข้างปรับ แล้วก็พับไฟฟ้าได้ ส่วนด้านนี้ก็จะมีเป็นกันลื่นไถลเพิ่มเติมมาให้นะครับ รับประกันหลังการขายเรามีให้แล้วก็รับประกันโครงสร้างให้ด้วยนะครับ ผมว่ารถเนี่ยต้องไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมกอไม้อย่างแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันให้ฟังกันที่ด้านหน้ารถกันดีกว่านะครับคันนี้ก็คือคุณลูกค้าเนี่ยจะได้เป็นกระบะแคปเตี้ยตัวท็อปนะครับใน 1.9 เกรด Z นะครับผม กับราคาสุดพิเศษวันนี้ครับย้ำนะว่ารถปี 2020 ราคาเพียงแค่ 459,000 บาทเท่านั้นครับ ก็จบสดราคานี้ไม่บวกแวตเพิ่มซื้อผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับ ดูรถตัวจริงครับได้ที่ KR Smart Car สำนักงานใหญ่นครปฐมได้ทุกวันครับ หรือท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ KR Smart Car ทุกช่องทางได้เลยครับผม และทุกๆ ครั้งในการโอนเงินนะครับ ผมต้องโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทของเราเท่านั้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปมีอะไรมาแนะนำฝากติดตามกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ